บทสวดที่ห้า บทบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกาทู ละโลกธาตูหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆจะ อถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอต ทะโหสิ อายังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหมหาตา ภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกาทู ตูหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนุยะมะยัมปิเยภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจตคาถาภาเสยามาติ อถโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปะสา เลยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตะสังคันติ อถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตะภิกขโวส สมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรีริยา นิลักขันติ ปันทิตาติอัฏฐโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีขังอินทขีลัง โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันตีติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตระปะ มาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิตา เยปิเตภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเยสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาหุ ปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตติกิตตยสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมภลัง ปหิตตตาสมาหิตาปุปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทาวิปสันนิ นะมะนาวิลา พิญโยปัญจสเตนะยัตตวาวะเนกาปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานะภิกขโว เต จะอากัปปมังกะลุงสุตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานะทัสนัง อเปเกสมะสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง เออเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวา นะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากัปปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลลัสสะ นิเวสนัง พิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมะปัจปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทมานามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทัทธันละมานานะอัฏฐังสุเววเนกาปิละวัตกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโน ทาสา อาคูวัจจนิกาสถา มายากุเทนตุเวเทนเวเตนตุ วิภูจะวิภูโตสถะ สห จันทโนกามเสโถจะกินทุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมะมาตะลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อถาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตัชกา กัมพลัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามนุทธตลัถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวสมัชฌปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราชิตา พาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิธมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโท นะมุจีสหะ สตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจะนะจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนางลาหุพัทธมุปาคมุง สมะมุสมโยธานิพัทพันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตจะทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมา จะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหากา วสุนังวาสโวเสโถสักกาโปคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนะตะวันนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะชะละมังคิสิขาลิลิวะอริ t กาจะโรชาจะอุมมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสันวสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูนะมโนปทูสิกา อาทาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาละคชามิสกาจะยสัสสิโน ทานายังคาถาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถากาจะยสัสสิโน สัมพิตภากามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสาสหะ ปวุฒชาติมังขีลังโอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุลัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโอโสภาคะสมิติงวนัง สหัสลัมมโลกานังมหาลัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโส Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.